ไม่เจอกันเลยนะผู้พันนะ
อ๋อครับก็ตั้งแต่งานมั่นลูกสาวผมนะครับท่าน
ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมมากันทั้งทีมเลย สองคนเนี่ยเจอที่งานมาแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับที่จำได้ครับ
เป็นวาสนาอย่างใหญ่หลวงครับ
เราสองคนเป็นเพื่อนเจ้าพัน ฉันเองเป็นผู้ใหญ่ไปสู่ขอผู้หญิงให้กับมัน เราก็เหมือนเป็นลูกเป็นหลานฉันเหมือนกัน
ต้องขอขอบคุณท่านแม่ทัพอีกครั้งหนึ่งครับ
เนี่ยฉันเห็นพวกเราเนี่ยมาร่วมโครงการโดยไม่เห็นกันเหน็ดเหนื่อยแบบนี้ บอกจริงๆนะว่าฉันตัดสินใจไม่ผิดเลย โดยเฉพาะผู้พัน ผมนึกไม่ถึงเลยนะว่า จะเอาเขาด้วย
อ๋อคือ ชุดปฏิบัติการพิเศษนี่มันต้องพร้อมฝึกอยู่เสมอครับท่านครับเพราะว่าเกิดอะไรปุบปับขึ้นมาเนี่ยเราจะเอากำลังที่ไหนไปสู้รบปรบมือกับพวกขายชาติล่ะครับท่านครับ
ใช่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 
ผลไม้ค่ะ
ท่านครับนี่ ผู้กองสรัญญาครับ มาสอนภาคทฤษฎีครับ
อ๋อ
ขยันมากครับขยันมากเลยครับ ผู้กองสรัญญานี่รู้จักท่านไหมทัพท่านแม่ทัพเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีลูก <laughs> เป็นยังไงอะฮะเข็ดหรือยัง พ่อบอกแล้วไงว่าที่นี่ร้อนก็ร้อนฝุ่นก็เยอะ เหนื่อยก็เหนื่อย ก็ยังดื้อมาที่นี่จนได้อะฮะ <laughs> เอานี่จะบอกให้ นี่สรัญญานะลูกสาวของผม เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก แล้วผมก็เคยเล่าเรื่องของนายพันเนี่ยกับผู้กองฉวีผ่องให้เขาฟัง เขาก็อยากจะเจอตัวจริง เป็นไงลูก เจอพี่เขาหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
แล้วเหมือนที่พ่อเล่าให้ฟังไหม
รอกว่าที่คิดอีกนะคะ
นี่ลูกเขามีคู่หมั้นแล้วนะลูกนะ เอ้า ผู้พันพูดบ้างสิ
ลูกสาว ท่านแม่ทัพ
ใช่
ผู้พันนะคะเขาจะแนะนำหนูให้รู้จักกับพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพนะคะพ่อ จะได้เลื่อนขั้นเร็วขึ้น
นี่ ลูกชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลย เอาตัวใจตัวเองตลอดเลยเนี่ยฮะไม่อยากจะเลิกสักทีอ่ะ
แหม
ผู้พัน ตามสบายกิน
ครับ
กินสิ
ครับท่านครับท่านครับ
ว่าแล้ว ที่แท้ก็ลูกสาวแม่ทัพ
ว่าแล้ว เอ็งว่าแล้วเมื่อไหร่วะ ถ้าเอ็งว่าแล้วนะเอ็งคงจะไม่เด็ดดอกไม้ไปเสียบแจกันเขาหรอกไอ้อำ
ใครจะไปคิดถึงอ่ะ ลูกสาวแม่ทัพมาอยู่ที่กันดารกันดารแบบนี้
นี่แสดงว่าเขารู้เรื่องของผมกับชวีพอง แล้วก็รู้มาตั้งแต่ต้นแล้วด้วย
นี่หมายความว่าเธอต้องการเอาชนะอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ย
หน้าแหกเลยเราแหมจะพาไปฝากคนโน้นพาไปฝากคนนี้โถ่เอ้ย
เอาหน้า รู้จักคนใหญ่คนโตเอาไว้เนี่ยดีนะ ตำแหน่งแม่มันจะได้ไปไวๆ
ถูกต้องเลยดีกว่าที่จะมาทำงานปิดทองหลังพระอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ
โอ้ยสองคนนี้มันถีบส่งหัวซุนเลย
อยู่นี่ก็แดงอ่ะ
ครับ
มีญาติมาเยี่ยมไงรออยู่หน้าค่าย
เป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ใช่มาเด็กตามมา
ไอ้อ่ำสงสัยเราได้รับการอภัยโทษแล้วเว้ยไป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 
โอ้ย หายโกรธแล้วใช่ไหมจ๊ะเมียจ๋า
เน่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  ไม่ต้องมาเจียเมียจงเมียจ๋าเลยใครบอกหายโกรธที่มาเนี่ยนะกลัวจะด่วนตายไปซะก่อนจะได้ด่านะ
ใช่นี่ตอนแรกนะกะว่าจะขึ้นไปฉาที่กรุงเทพสักหน่อย
เดี๋ยวจะมาหาว่ามาทั้งทีอ่ะไม่พูดดีด้วยเลย
ขอบคุณครับ คือแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องทำมันเป็นพูดเลยนะแหมทีไม่ว่าเราทำเป็น
เมียจ๋า นึกว่าหายกันก็แล้วกันนะ
โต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 หายกันเรื่องอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห ที่แม่โอ้โหโอ้โหแต่งตัวอย่างนั้นโอ้โห ถือว่าหายกันนะแม่
หายกันได้ยังไงแต่งตัวอย่างนั้นมีเชฟดีก็ต้องโชว์ไม่ได้ไปทำอะไรเสียหาย
ดูกันสองคนก็ได้แม่นะ
แหมผู้พันขาพวกเราไม่ได้ไปทำอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดเหมือนพวกผู้ชายสักหน่อย
ใช่
นี่พูดก็พูดเถอะ เรื่องมันแล้วไปแล้วอ่ะอย่าพูดถึงเลยนะมาว่ากันใหม่นะเหมือนที่เขาบอกว่าคิดใหม่ทำใหม่ไงนะ
คิดใหม่อะได้แต่ถ้าทำใหม่อีกทีแล้วก็
ดีดีดี
เอาแรงกว่านี้เอาแรงกว่านี้แรง
ใครเขาจะทำถึงผม
ทางนู้นทางนู้น
อุ้ย
รัก
พัดให้คุณนายด้วย
เห็นนะเห็นนะ
พัดให้เมียด้วยพัดให้ลูกด้วย
ดี
ไม่ต้องเลย
ดีนะขอโทษค่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกไม่ทำอีกนะ
เจ็บไหม
ง่ายพัน เที่ยวนี้หนักหน่อยนะ
ครับ
ผู้กองเขาฝากของมาให้ ทำหน้าตาคงไม่อยากได้ฮะ
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยว ใจร้อน ไหนๆผู้กองเขาฝากของมาให้แล้วก็ ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะหาว่ากีดกัน นะ
ผมรักผู้กองชวีผ่องครับ รักมาก เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะรักผู้หญิงคนหนึ่งได้ และผมก็เชื่อมั่นในตัวเองครับ ว่าผมจะไม่มีวันทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องเสียใจเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผมจะยืนเคียงข้างเธอเมื่อยามสุข จะอยู่ข้างเธอเมื่อยามทุกข์ และก็ไม่ว่าจะเกิดภัยใดก็ตาม ผมจะปกป้องเธอด้วยชีวิตครับ
พูดออกไปเลยผู้กอง ฮะจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวเรานะเอาว่าใจเราคิดยังไงอะใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่นี่มัวแต่เกรงใจคนโน้นคนนี้อะกลัวโน่นกลัวนี่มันไม่เกิดประโยชน์หรอกเย้ ผู้กองสามีนะเราต้องตื่นมาเจอมันทุกเช้าเลยอะจะเลือกทั้งทีอะเอาให้มันดีไปเลยเย้
เมียผมเองฉลาดอย่างนี้เมียผม แล้วท้องแล้วด้วยท้องแล้วด้วย
ผู้กองครับ ไอ้พันน่ะ ไม่เคยคิดที่จะโกหก หรือว่าปิดบังอะไรผู้กอง แต่ว่าอะไรอะไรเนี่ย มันล่วงเลยมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าไอ้พันผิด ที่มันโกหก ก็ขอให้ผู้กองลงโทษมันด้วยวิธีการอื่น อย่าได้เอามารวมกับสิ่งที่ผู้กองกำลังจะพูดออกมาเลยนะครับ ผู้กองครับ วันนี้ ไอ้พันเปิดหมดหัวใจแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันจะต้องหน้าแหก กลับไปเป็นทหารรับใช้ตามเดิมแล้วก็ มันก็จะไม่เสียใจ เพราะมันได้พูดความจริงหมดทุกอย่างกับคนที่มันรักแล้ว
หนูจ๋า ชีวิตของหนูน่ะ มันเป็นของหนูนะลูกนะ
มองจากมุมของหนูนะ ลูกรัก
ฉันรักเธอ
นี่มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงครับท่านแม่ทัพครับคือ พูดอะไรสักอย่างครับพูดอะไรก็ได้
ขอแสดงความยินดีด้วย
อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่คำคำนี้ครับ
พูดอีกทีเลยค่ะท่านแม่ทัพ
ขอแสดงความยินดีด้วย
โอ้